สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับผม ช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนบ้านๆอำเภอสีคิ้วนะครับ จังหวัดนครราชสีมา บ้านวังโลงน้อยอำเภอสีคิ้วนะครับอ่าใครจะมาจับ จี พี เอส มาได้เลยครับอู่ช่างรวง อำเภอสีคิ้วนะครับผมอ่าวันนี้เรารถเข้าใหม่เรามาเสนอนำเสนอหนึ่งคันครับผมนะ นี่จะเป็น GL สามร้อยนะครับสามสิบแรงมากครับผมเครื่องยนต์สามสูบครับผม ตัวนี้สีสันก็คือ ยังไงดีวะ มันมาจากสภาพนี้เลยครับมาจากญี่ปุ่นนะครับสีอาจจะเก็บอยู่ฝั่งญี่ปุ่นหรือไงไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นรถเก็บสีครับ แต่เขาอาจจะทำมาจากญี่ปุ่นอ่าเดี๋ยวผมถือกล้องเองมาดูสภาพโดยรวมกันครับผม อ่านี่ยังไม่ได้ล่างด้วยครับ นี่ครับ สีสันแต่ว่าเพจอะไรก็อยู่คือเก่าเบิดเลยครับนี่ นี่ เอส พี เอส พี ก็คือ power ครับตัวนี้เป็นพวงมาลัย power มาพร้อมตักครับ เพจป้ายอะไรอยู่คือเก่าเบิดเลยครับ ชั่วโมงทำงาน หนึ่งพันแปดร้อย ชั่วโมงตัวนี้สามสิบแรงมาพร้อมตักราคา สองแสน สองแสน บาทเอาครับผม ตัวนี้ครับสามสิบแรงมากครับยางหน้า เท่ากับสามหกเลยนะครับยางหน้านี่จะเป็นยางแปดขอบสิบหกครับผม อ่าสภาพยาง ใช้ได้ ครับผม ยางหลังก็เท่ากับสามหกเหมือนกันครับผม ตัวนี้จะเป็นยางนี่ครับ สิบสอง สี่ ยี่สิบสี่ครับผมอ่าตัวนี้ รอยเก็บสีไม้กระด้างกระดอนมั้งนี่ครับผมอ่า นี่ครับ สภาพแห้งๆครับดู อ่ารถยังไม่ได้ล่างครับเดี๋ยวเราจะล่างอัดฉีดให้ครับคัด ตัวนี้ครับมาพร้อมตักตักสูงอยู่สองเมตร สองเมตรหกสิบครับผม control เดี่ยว อ่าเกียร์ shuttle เดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้ครับเป็นเกียร์ synchromesh อ่าเบาะแล้วเปลี่ยนให้นี่ครับ แต่โค้งสวยๆเลยครับ เออ ไม่ได้พูดด้วยครับเออ หอนนั่นก็ว่าเนี่ย ครับอ่านี่ครับ ไอ้ตัวนี้มีรั่วมีซึมเดี๋ยวเปลี่ยนงาน เก็บงานให้ครับมีเยี่ยมเยี่ยมมีซึม ตรงไหนอีกเปล่า เบาหนา ด้านนี้แห้งด้านนี้ ซึมซึมอ่าเดี๋ยวเรามาชมกันก่อนครับ เก็บงานเหลือยังไงค่อยว่ากัน ตัวนี้ครับดูสีสันพ่อเปิด ดูเครื่อง เปิดข้างแล้ววะอันนี้ก็เห็นแค่หม้อน้ำหนึ่ง บึ้ม ระเบิดตุ้มอุ้ยร้อน อู้เฮ้ย สียังชึ่งๆอยู่เลยเอา เปิดยัง บอกเทคนิคการเปิด ไหนดูดู โอ้โห เฮงๆครับนี่ นี่ครับ แห้งๆไม่เคยแตะไม่เคยต้อง เปิดฟังเดียวนะ เอาฟังเดียวก็ฟังเดียวเอา ถ้ามันรั่วมันซึมมันเห็นลงมาแล้วนี่ นี่แห้งๆเลยของด้านเลย เปิดดูไอ้ดู เอาครับเดี๋ยวนี่แห้งๆเลยครับ มาดูครับตัวนี้มันไม่มีพรมมาครับ ฮะ เอา ดูท่อระบายกันเลยกันนี่ เราเปิดดูครับ วิทย์มันออกมาไหมมันอยู่ด้านข้างตรงตัวมันก็วิทย์ นี่นะ ไอ้ยะ เห็นไหม แห้งกรอบครับไม่มีไอ น้ำก็ไม่ดัน อ่าน้ำวนปกติครับ โอเค รถบ้านเราครับตัวนี้ซีซีของเครื่องก็อยู่ที่พันสี่เก้าเก้าครับเท่ากับสามสี่ สามหกเลยครับพันสี่เก้าเก้า อ่าตัวนี้รอบบิดเรื่องบิด ครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกัน การขับเคลื่อน เราเกียร์ซินคอมเมดเขาหน้าดีครับ เขาหน้าไม่มีรอยแตะรอยต้องรอยแงะ เดิมๆครับ เดิมๆครับพี่น้องอ่าส่วนอื่นเดี๋ยวเราค่อย เช็คโมบิลกันทีหลังเขียนกันตัวจริงไปก่อนครับ อ่าผมอะไร power นะครับ อ่า power บางทีผมไม่แนะนำให้รถคงที่เราเราไปควงนะครับมันจะทำให้ลูกมงลูกหมากมันหลวมครับเดี๋ยว นี่ครับ ตัวนี้ยังของเดิมหมดเลยครับ อ่าถ้าให้เราเคลื่อนรถหรือขยับรถสักนิดนึงครับแล้วเราเลี้ยวลูกมงลูกหมากมันจะช่วย save มันจะไม่ค่อยค่อยค่อยหลวมครับ ตัวนี้ตากจะมีเป็นคันไอ้คัน balance นะครับเขาจะเรียกว่า เป็นชุด balance มันจะไม่ สามันจะไม่เทใส่หัวเจ้าของครับผมเรายกอยู่แค่ไหนก็อยู่แค่นั้นครับ เอาวาง เออแรงอยู่ไหนเครื่องโหลดไหมลองไหมเด้อ ไม่โหลด แสดงว่าปั๊มดีอยู่เอาไอ้ตากจากลงเย็ก เย็ก เอาเทไปสุดเลย อ่าไม่ต้องเร่งครับไม่ชุดรอบเครื่องครับตัวนี้ สองแสนบาทครับ มาเบิ้งมาเบิ้ง เอาเปิดไฟตาดู บีบแต่ดู ดังก็แปลก อ่าไฟตาติดด้วยครับอ่าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวติดครับ เอาเตะดังแล้ว <laughs> เตะดังด้วยครับ อ่าไฟท้ายไม่ติดครับเดี๋ยวเช็คให้ เอาวางหาง ยก วาง เอาปานวิดีโอ เราจะปล่อยขาดโอ้ปลาเอียงก็ใช้ได้ครับ ตัวนี้
เกียร์หนึ่ง
อ่าเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม กลับทางด้วยเกียร์สี่กลับทาง อ่าตัวนี้พี่โอสามารถปั่นกลับทางได้ครับเอายกตายกขึ้นยกลงด้วย นี่ครับตัวนี้เขาจะเรียกคันมาล้านครับนี่ เอาหงายสุด หงายหงาย อ่าเวลายกมันก็จะอยู่องศาตำแหน่งอยู่แบบเก่าเลยครับเอายก โดยสุดเลย อ่ามันจะไม่สามันจะไม่หงายใส่หัวเจ้าของนะครับ ตัวนี้ครับตัวนี้จะสูงอยู่เมตรหกสิบครับถ้า เราอยากได้สูงกว่านี้เราไปต่อทุนนี้นะครับ อ่าต่อแขนตัวนี้หรือไม่ยกระดับตัวนี้ขึ้นครับนี่เพราะว่าส่วนใหญ่ของคูโบต้าเขามันจะอยู่เสมออย่างนี้เลยครับเรามันจะยกได้สูงครับนี่ อันนี้ของเรามันอยู่เสมอตัวครับเพราะว่าตักนอกเขาจะมาประมาณนี้ เอาวิ่ง เข่าเผาหน้าวิ่งไปเลยมันหอน หอนไม่หอนก็รู้เรื่องตอนนี้แหละ นี่ดึงขึ้น เอาเข้าเกียร์ยกการ์ดค่อยๆเอออ่าเกียร์ไป ตัวนี้จะเป็นเกียร์ทอกนะครับเดินหน้าถอยหลังแบบไม่ต้องยึดรถครับ อ่า ครับผมอ่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ออกตัวก็ได้เอา ปึ๊บแต่ตอนยุดต้องเหยียบครับเอาออกตัวแบบไม่ต้องเหยียบคลัตช์ถอยหลัง อ่า อ่าเวลาเราไปใช้งานตักครับเราเมื่อยเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็ได้ครับ นี่เดินหน้าถอยหลังเราไม่ต้องเหยียบก็ได้ ถ้ามันเป็นเกียร์ช้ามันจะคล่องกว่านี้เลยครับเดินหน้าถอยหลังปุ๊บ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 เลยเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์ครับแต่เวลาจอดเราต้องเหยียบครับ อ่าโอเคครับผม มีตัวไหนอีก เลื่อนไม้ขึ้นไหม
ขึ้น
เกน้ำมันขึ้น เลื่อนไม้ขึ้นโอ้เอาลองนิ่งนิ่งไหม โอเค ไปได้ทุกอย่าง ระบบหงระบบหางยางสวยนะครับยางหลัง ยางสวยสี่เซนเลยครับ นี่ครับ อ่าตอนนี้รถที่ร้านเราอ่า ไอ้นี่เราก็มีครับเกียร์หลังครับ ตัวดี สนใจใครสนใจทักมาครับเกียร์หลัง แปดพัน บาท ได้ครบชุดไปเลยครับ นี่ เดี๋ยวน็อตมูนี่เดี๋ยวผมหาใส่ให้ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นเกียร์หลังนะครับ อ่าแปดพันบาทที่นี่รถที่ร้านเราก็ สนใจตัวไหนเราก็มาได้เลยครับ ตู้แอร์ยังอยู่ แอล วัน สองศูนย์ห้ายังอยู่หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันบาทเด้อครับ แอล วัน พร้อมโรตารี่ ยันมาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันพร้อมโรตารี่ อ่าตัวนี้ทียูพันเจ็ดเก้าหมื่นแปดพร้อมโรตารี่ ครับผมไอ้ตู้แอร์ สี่สิบสามเบอร์เริ่มเลยนี่ สามแสนสองครับมาคุยกันเรื่องราคา ครับผมโอเคครับผมอยู่ติดถนนนะครับวิ่งผ่านหมู่บ้านลงน้อย สังเกตได้เลยครับมีรถไถเล็กจอดอยู่ อ่าผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์ก็พบกันแค่นี้นะครับสวัสดีครับ